มื้อนี้เสนอเมนูผัดเขียดครับ เขียดเฮ็ดแล้ว เอาเครื่องในออกเบิดแล้วครับ กะเพรา หน่อไม้ส้ม ผัดเขียดใส่หน่อไม้ส้มครับ มาติดตามเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นตาแซ่บบ่ ไปตำแกงแป๊บนึงครับ มาลุ้นนำกัน มาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นตาแซ่บบ่ มาตำพริกแกงก่อน พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอม กระเทียมเนาะครับ ทีเด็ดคือใบมะกรูดครับ พริกแกงเฮา ลองหมดเลยครับ บ่ทันได้เคยลองใบมะกรูดใส่พริกแกง หอมแซ่บ ก็จะเติมน้ำมันลงไปครับ ต่อไปพริกแกง ใส่ลงไป ผัดพริกแกงให้หอมก่อนครับ ใส่เขียด ใส่เข้าไปนะครับ เขียดนี่ใส่เป็นโตไปเลย บ่ต้องสับ ของแซ่บ เดี๋ยวไปเคยลอง ลองดูนะครับ เป็นโตไปเลย คน คนให้เข้ากันหอมนะครับ ให้เขียดสุกจักหน่อยก่อนครับ แล้วก็จะเติมน้ำ แล้วเดี๋ยวปรุงเครื่องครับ คนครับ เล็กที่เราเติมน้ำ กันไว้หน่อยนะครับ เอาน้ำใส่ แล้วก็เจียวสุกแล้วก็ค่อยปรุงครับประเด็น ชูรสก็รสดีครับ ใส่ลงไป ไว้สักหน่อยนะครับ ก็จะใส่หน่อไม้ เอาหน่อไม้ดองมาใส่นะครับ หน่อไม้ดองใส่กะเพรา จะแซ่บบ่ครับ เนื้อเขียดเริ่มสุกแล้วครับ ใส่หน่อไม้ดองลงไป ไม้ดองลงไปแล้ว คนสักหน่อยครับ คน หอมห่วยๆ นะครับพี่น้องเอ้ย วันนี้เคยกินกับลองกินไปนะครับ ครับ ประมาณนี้แหละ จะแซ่บบ่ครับ เดี๋ยวกะเพราก็จะทีหลัง ใส่สุกอีกจักหน่อยก่อน ใส่กะเพราก็น้ำแห้งหน่อยก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับเฮา กะเพราใส่ลงไป หอมๆ ครับ แล้วกะเพราอยู่จักหน่อยครับ พอแล้วครับ อยู่จักหน่อยครับ เสิร์ฟเลย พร้อมกินรับประทานข้าวเจ้าฮ้อนๆ ข้าวเหนียวคุยก็แซ่บครับ เดี๋ยวปล่อยไปก่อนครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ โอ้ เบิ่งดูครับ หน้าตาผัดเขียดหน่อไม้ดองครับ แบบเป็นโตแซ่บๆ เด้อครับ บ่เคยลองก็ลองเด้อ ผู้ใดยังบ่เคยลองครับ ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะครับ มีแต่เมนูเก่าๆ หลาย เบื่อแล้วครับ ลองเฮ็ดแปลกๆ เบิ่ง มันก็บ่แปลกดอก เคยกินหลายเทื่อแล้วครับ แต่บ่ได้ถ่ายซื่อๆ นี่นะครับ คลิปนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ